โอ้โหแม่นผู้ใดเนาะพุ่นน่ะ ผู้ใดมาแต่ไสนั่น
อะไรมาหลักกิโลวะ
อีหยังวะ
หาบอะไรมาเนาะหาบน้ำมาบอก
หาบหยังมาเนาะบาดนี่
มาขอเลขแน่นอนเลยครับผู้ใดวะ
หาบเงินหาบทองมาให้บ่
พี่บาทางใดเนาะ
พี่บาททางใดเนาะเพิ่นว่า เอาเบิ่งตัวเดี๋ยว
โอ้
ลบ โอ้ ของ
ไปเบิ่ง
ของหยังล่ะไปเบิ่งเรานี่เรามาจังได๋
หาบยังมาบลุงพลังลม
เอ้า
ปีนท้องปีนหงายมาจากแค่นั้น
หัวสักกระเทียมหรือว่าหั่น
เป็นยายเขา
แต่ได้ตนแต่เรามาจากใดเนาะนี่เนาะ
เราอย่างไรเมื่อกี้ ตำขวยอีปูร่มนี่
<laughs> ตำขี้กะโหลก
ตำขี้กะโหลกขวยอีปู
โอ้มาจากใด
ห้องถามดูห้องถามดู
เรามาหาอีปูมั้งนี่
มาแต่ทางใดเนาะยาย
ยายมาแต่ไส ยายมาแต่ไสเนาะ โอ้ยเสียง ว่ามันยายมันจะทางไหนคือบ่มาบ่คือหมู่เนาะบาดนี้
ได้กินข้าวกินน้ำไป
เจ้าคือมาทางนี้
ได้กินข้าวกินน้ำไป
ข่อยย่างมานำทางใหญ่ล่ะแต่ว่าข่อยย่านอันนั้น
เอ้า
ไปเบิ่ง
ตกกันแท้
เราทำไมล่ะ
พี่น้องไผล่ะมาทางไหน
เนาะไปเบิ่ง
เอาไปเบิ่งจังเลยโอ้ยโอ้ยเอาบาดนี่แตกกันมาไทยฮึบเลยบาดนี่
โอ้ย
ไปเบิ่งแล้วนะเบิ่งแล้วนะ
เรากินได้ป่ะ
มาแต่ไสน่ะ
ขาอ่อน
หาต่อ
เจ้ตู่แม่นเจ้ตู่อยู่บ่
เจตูบ่นั่นน่ะโอ้ โมเมนว่าเสียงคุ้นๆนั่นนี่
มาไหนคนก็มาพร้อมหมู่
เห็นแตะเพิ่นว่าเบิ่งผู้ใดแบกอีหยังค้อนอีหยัง
โอ้ย
เจ้ามาแต่ไส
มาแต่ไสขึ้นมาพี่
ไปมาหาตัวเลขแนวทางน้ำตาเซ่น้ำยายจัน น้ำตาโอ้นั่นน้ำตาจันน้ำยายนี่
<laughs>
ขาไปเหียนพี่น้อง
อะไรว่าแม่นไทยบ้านนี่เพิ่นไปก้นปูมาสนอก
ขาอ่อนขาอ่อนพี่น้อง
ได้ยินแต่เสียงโอ้ย
เสียงเล่า
คน
ลมเราก็บ่เจ็บดอกเรากิ้งคู
เจ้าไปจังไหนมาจังไหนก็
ยังนี่ในหาบเนี่ยยังนี่
หาบเลข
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 ตะวันเจ้าไปหาปูหาปลาบ่แม่นบ่
ข่อยไปโอ้ตายแล้ว ข่อยไป หาบเลขมาข่อยไปหาตัวเลขข่อยไปหลายหม่องหลายบ้อนหลายเต็มสมุดข่อยอ้ายะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มาหา ตาเซ่ยาย จันโอ้ยายเอิ้นตาจันยายมี เมื่อย เมื่อยลีพี่น้องหัวซักหัวขวมมาก
เอาเจ้าคือได้กับคุมา
พ่ออยู่กลางทางก็เก็บมานำทางเลย
บ่แม่นเจ้าลัก
บ่ฮู้กันเจ้าของเขามา มีคนมาถามหมู่เจ้าอย่าบอกเพิ่นเด้อ อย่าปากเด้ออันห้อยน้ำไม่ไหมอยู่พี่น้องเด้อบ้าง
เอาน้ำให้งัวงัวให้
ข่อยย่าแล้วข่อยเห็นตั้งอยู่ข้างทางเนาะข่อยก็หาบมาโลดตัว ข่อยบ่ทันได้ขอตาเซ่กับยายจันดิ แต่ว่ามีแตะเลขข่อยเด้หมู่เจ้าเอาให้เพิ่นบ่
ก็อยากได้อยู่สันใดล่ะ
บ่ วันนี้ข่อยว่าข่อยสิแตกสามตัวอยู่ดิพี่น้อง
บ่
เดี๋ยวเด้อข่อยนั่งยักบาทก่อน
เศร้าเมอยเศร้าเมอย
โอ้ยเสียงหอบ
ไปเห็นตา ไปเห็นตาโตกันคันแท้ไว้โลด
โอ้ยให้ข่อยย่างอ้อมตากับยายซะก่อนเด้อ
บอกกล่าวเพิ่นบ่
บอกเก้าเพิ่นก่อนบอกเก้า
ไปไป
กะคู่เอาไว้นี่นะ
เอากระคู่ไว้นี่เต้ว่ามันบ่คือบ่คือ
หาไปเลยกัน
ให้เพิ่นเรียกตนบ่
ให้เพิ่นเลือดโตนเฮาตัว
โอ้
ว่าอู้อีนางอันนี้มันมาแต่ไกลเลือดโตนมันให้มันแตกซะสุ
หาไปให้อาจารย์ตาเซเยี่ยมให้จังห
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิเฮ็ดหนึงให้เบิ่ง คันข่อยหาบจังซี่น่ะเขาเจ้าว่ามันเพิ่นเฮ็ดไปแต่หาบจังซี่เนาะแต่ว่าข่อยนั่นมันเตี้ยแหมพี่น้องมึง
มันเตี้ย
กันย่างไปสิฟัดบงเลงบงเลงไป
ก็เลยได้เอาใจกับนั่น
นั่นล่ะข่อยก็เลยได้เอาใจนั่น
โอ้
น้ำไปเบิ่ง
เอาสิทาอยู่นี่เด้อบัดนี้
เออถาข่อยอยู่หั่นล่ะ
แม่ขายหลักกิโลด้วยจ้ะ
ยายเอ้ยตาเอ้ย ตาเซ่ยายจันโอ้ตาจันนั่นเปลี่ยนแต่ชื่อให้เรา ยายนี่ เกตูมายามเด้อมื้อนี้มาหาขอโชคขอหมานขอเลขขอเบอร์แต่ว่าบ่เอาน้ำผู้ใดดอกเจียวของกับของนี่ล่ะ เดี๋ยวมันออก
ขอให้มันถือ
ขอให้มันถือมายามเทียที่สองแล้วตาเอ้ยยาเอ้ยยายเอ้ย
รอบสามรอบ
โอ้
เราย่างไป
ก้อนมาเลยก้อนนั่งก้อนเราบัดเทศนี้เอาไปลัดของลัดทีเด้อบัดเทศนี้
เขาว่า เงินทองมันอยู่กับผีบ้า เขาว่าเงินทองมันอยู่กับผีบ้ามื้อนี้ข่อยก็สิเป็นบ้า เพราะว่าข่อยอยากได้เงิน กระตานี่ข่อยเอามากะคู่นี่ข่อยเอามาอยู่กลางทางข่อยสิมาใส่เอาเงินน้ำตากับยาย ขอแน่เด้อยายเด้อขอให้เต็มกระตาเต็มหาบนี่ละ
กะคุกะคุบ่แม่นกะตา
ยาเอิ้นกระตาโลด เอาเต็มหาบนี่ละเดี๋ยวไปฝากพี่น้อง FC ทุกช่องเด้อยายเด้อ
ไปแบ่ง FC
เออ
ผีบ้าเอาโชคมาให้
ตากับยายเยี่ยมไปให้
แม่บ่
กะคู่ข้าเจ้าเจ้าของกะคู่ข้าเจ้าคือสีสูงวะ
ห่วยระวังเขาสิมานำเอาคู่ขึ้นเด้อ
อย่าปากเด้อว่าเกตู่ผ้ารวยรักมากนะครับ
สามรอบแล้วบ่เนี่ย
ถามแล้ว
ถามแล้วโอ้ยเสียงเสา
เอาอย่างนี้หยังนี่
เลข
ไม่นี่หยังนี่
เลข
เลขต้องสามารถเจอเลข
มันก็น่ะ
สามารถเจอเลข
คือเป็นยังสั้นเหรอยายว่ามันให้คอยเราบ่นั่นน่ะ
ให้แล้วเลย
อยู่ไส
อยู่ในโอ่งน่ะ
เลขหยังเลข2กับเลข7
เลข2กับเลข7
27เลยเนาะ
แม่นบ่เจ๊
แม่นแล้ว
เลข2กับเลข7ดี
27ใจเฮ็ดนี่แล้วครับ
เคลียร์เบิ่งเคลียร์มาเบิ่ง
เคลียร์มาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เจ็ด
เดี๋ยวมันหลุดนะ
อันนี้เจ๊ตู่ของก็เห็นดิเนาะนั่งลง
เราหัวกะมาเด้
เบิ่งเด้อปกนี่คือเจ็ดใช่ไหมนี่คือสองใช่ไหม
โอ้อีหลี
แต่ว่าตีได้อีกจังหนึงก็คือ57
527ไปเลยเนาะ
อันนี้ตัวแถมอันนี้ตัวแถม
บ่ได้แถมเลยล่ะ
มันตรง
ของแท้เลยบ่
โอ้ยโอ้ยมันบ่แม่นมันสิตรงกันอยู่บ่ล่ะฮึ
เอา257ไปเลยมั้ง
เอาของเจตู่มาเบิ่ง
นาน
นั่นโอ้ยคือกันครับแท้
ของแท้เลย
คือเว้าตรงแต่ผู้ใดเว้าว่างนึงหั่นน่ะ
ลุงไก่เด้อว่า
เป็นไดน่ะผู้ใดคือเว้าตรงกันน่ะ
โอ้257ครับเด้อพี่น้อง
จะได้
เบิ่งขันน้ำมนต์วันไหนสองตัว ตีเป็น5ก็ได้ ตีเป็น2ก็ได้ แต่มันตรงกับเกตูไหมจ้าตัวเน้นด้วย
โอ้
ใช่
ตัวเน้นระบายสีแดงๆนั่นบ่
ตัวเน้นระบายสีแดงๆ
สีส้ม
สีส้ม
ส้มข่อยตาบอดสีเนาะ
เออข่อยก็แหงขาอ่อน
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เป็นตัวเลขมาจังใด
เจตู้เน้นให้ตัวเจตู้
เป็นตัวเลขมาแต่ไสเว้าสู่ฟังแหน่
เอาลงก่อน
อันนี้เป็นสูตรคำนวณ
อ๋อเลขสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณของเจตูเจตูเอามาแบบว่าจะปล่อยแต่สูตรคำนวณตลอดงวดที่แล้วเข่าทั้งบนทั้งล่าง งวดฝากงวดที่แล้วไปกับเข่าทั้งบนทั้งล่างอีกเข่าทุกงวดพี่น้อง สูตรคำนวณสูตรนี้แต่ว่าหันผู้ใดมีโตเด็ดเด็ดนี่เอามาติดเลยก็ได้ วิ่ง2กับ7หันผู้ใดได้อาจารย์ดัง ๆ มาแต่ตั้งใดเอามาติดก็ได้ แต่ว่าเจตูฮะเจตูนี่ก็คือว่า เอาชุดนี้ให้เลยคือว่าเน้นชุดนี้เลยล่ะ
เจ๊ตู่ให้เม็ดเดียว
ให้เม็ดเดียวแต่ว่าอันนี้คือเขาแยกออกจากกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขฝัน ตัวนี้เป็นเลขฝัน ฝันเห็นเด็กหน่อยนอนเฮี้ยงกัน3คนก็เลยตีเป็น31อันนี้ฝันเห็นโล่งกับโล่งศพก็เลยตีเป็น41อันนี้เป็นเลขฝัน อันนี้สูตรคำนวณให้ซ้ำนี่พี่น้อง
2557 27นี่คือตัดมาจาก3ตัว257
แมนได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนี่
ตัวเน้น
ตัวเน้นก็คือ57กับ27
กับ27งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567เด้อพี่น้อง
แต่ว่าข่อยก็หนาเงิดอยู่ดิเนาะว่ามันตรงกับเลขข่อยได้จังใดนี่แม่
ตายายให้เลย
ป้าดสอง
หามาวางลงปุ๊บ
เห็นปั๊บเลย
เอาเลขว่าสั่น
นี่หยังวะ
เรายางอ้อมอยู่นี่
27 57ค่าคักเจ๊
คันเลขออก27กับ57นี่กันแม่นเจตูบ่ได้มานี่เจตูสิฝากเงินมาให้หมู่เพิ่นซื้อไก่ให้เลยเด้อยายเอ้ยตาเอ้ย
ก็ต้องมาล่ะเนาะ
เก่าเลยเนาะ
มาบ่
มาล่ะเนาะเจ้าบ่มาจังได
หามเงินมาเลยเลยเนาะ
หาเปิ่มเพิ่นให้เลยเด้นี่สองกับกูผู้ใดเอานำข่อยมาเด้อ แต่ว่าคันเขามาถามหากับครูอย่าว่าข่อยเอามาเด้อ เก็บไว้อยู่กลางทาง
พ่อก็เลยหา
มีซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อโศกๆมันๆกันสุผู้สุคนเด้อรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุวิ่งสอง
วิ่งสอง
วิ่งสองกับเจ็ดถ้าจะเน้นๆก็คือสองบนเจ็ดล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
สองบนเจ็ดล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ตัวร่องตัวกันนี่คือหาพี่น้องเกตูก็เลยเอาจับใส่กัน
อืม
257ฟันไปที่257เอาไปแยกออกเอา นี่เด้แยกออกให้แต่ว่ามักชุดนี้เพราะว่าเห็นอยู่ข้อปูดำน้ำนี่57 27นี่ฮะเห็นอยู่ข้อปูดำ
สองห้าสองเจ็ด57เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ส่วน3141เป็นความฝัน
อันนี้เป็นความฝันฝันเห็นคนตายฝันเห็นกะโล่งก็เลยตีเป็น41
อืม
แล้วก็เอาโจมคนตายออกไปแล้วผันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยนอนเฮี้ยงกันสามคน ก็เลยตีเป็น31
ค่ะ
อืม
จ้าชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เจไปดูหลักกิโลหรือยังมีหรือเปล่า27ดูซิออกทุกงวดเอามาดู
มี
ที่ผ่านมาเนาะ
เอาด่าขึ้นก้อนแล้วพี่น้อง
เจดูหลักกิโลซิมีไหม
เอามันมีตัวไหนนี่หลักกิโล
หลักกิโลมีบ่ล่ะ
27เด้อพี่น้องเด้อ
บ่เห็นบุคคลลุกเลยออกทุกงวด
เออ27สองขางเลยว่ะ
27สองทาง
งวดที่แล้วนี่
ผู้หนังงวดที่แล้วก็มี
ออก79
งวดที่แล้วออก79
บ่เป็นตาผาดเด้อเนาะ27เนาะ
นี่งวดที่แล้วนี่
27เด้อพี่
ทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้ว
27เด้อพี่น้อง
เลขเจ็ดด้วยน่ะ
นั่นเห็นบ่
คือตาดี
เลขหยังกับเลขหยัง
75แล้วนั่น
น่ะ
คือแดง
เบิ่งเอาเด้อ
เออนั่นนั่นนั่นแม่นเลขหาอยู่นะแต่ว่าเลขหานอนเด้
เลขหานอนก็ออกคือเก่า
เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็นอนคือกัน
มันนอนมามันนอนละมันอยู่แล้ว
57
มันอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเบิ่งเอาเด้อนี่ตากับยายแล้วย้ำให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม
ย้ำให้แล้ว
เจ๊ตู่
เป็นแค่แนวทาง
ก็มาตรงกับ
เจ๊ตู่ไม่ได้มาขอตัวเลข แต่มาขอให้ตัวเลขนี้เข้า
บนรางสุด
บนล่าง
พี่น้องบนรางสุด
นะครับคุณผู้ชม
อธิษฐานตายายให้หน่อย
แล้วก็มาตรงกับหลักกิโลด้วยเนาะ
มาตรงของ
ครับตรงของหลักกิโลนะครับเนาะ
องค์น้ำมนต์นะครับ
เห็นบ่อยู่ซื่อๆก็เห็นเด็ก
อ่างน้ำมนต์เขาไม่ใช่องค์น้ำมนต์
ก็มี
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ทั้งสองคนหลักกิโลแล้วครับสาธุสาธุ
27คักๆเลยวัน
คักๆเลย16ออกไปแล้วนะครับ
นี่เด้อค่ะ
ได้เด้อเด้อตายายเอ้ยเห็ดข่อยแตกต่ำเด้อ
สาธุ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเข้าระบ่บ่แม่นเข้าระบ่
ไม่ตาก็ยายนะนี่
เข้าหรือตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาอีหลีตัวนี้
เดี๋ยวตู้กอดหลักกิโลแล้วเด้อ
โคตรหลักกิโลเลยนี่ตาหรือยายเนาะเข้ามานี่กอดหลักกิโลแล้วคนนี้เป็นเข้ามากอดหลักกิโลแล้ว
27
มือมือเคาะทางพุ่นรูป27บ่
27
โอ้เคาะ27
เคาะที่27นะครับ
27
อืม
ตัวนี้แม่นแล้วแม่นบ่
อยากรวยซื้อเอา
27
ยายบ่นี่ยายหรือ
รวยรวยรวยซื้อเอาซื้อเอา
อันนี้ยายหรือตาลนี่เข้ามานี่
เพิ่นมาซื้อมาบอกว่าเจ้
เลยบัดเทศ
รูปแล้วรูปอีกนะ
ซื้อเอาเด้อ
เป็นเจ้ตู่เขาเป็นยาเนาะนี่เป็นคุ้มเพิ่นมาซ้ำมากระซิบมาบอกว่าเจ้สัมผัสบอก
สื่อตัวไหนเนาะนี่เนาะ